ข่าวครั้งใหม่ในโครงการรถไฟความเร็วสูงของเวียดนาม ทำเอาชาวมาเลเซียกังวล พวกเรากำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลัง และเวียดนามกำลังแซงมาเลเซียไปแล้ว ทางด้านชาวเวียดนามบอกว่าถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นจริงๆ ค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้นไปอีก สองถึงสาม เท่า เกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้ ชาวมาเลเซียและรวมถึงชาวเวียดนาม พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ ไปรายงานข่าวจากเดอะสตาร์ซึ่งเป็นสื่อของมาเลเซีย และรวมถึงสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับ ที่ได้มีการรายงานข่าวรัฐบาลเวียดนามกำลังพิจารณาสร้างทางรถไฟความเร็วสูงระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร โดยมีมูลค่าโครงการทั้งสิ้น ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยรายงานข่าวได้แจ้งว่าในเดือนหน้าทางกระทรวงคมนาคมของเวียดนามจะยื่นข้อเสนอสร้างรถไฟความเร็วสูงนี้เพื่อเชื่อมภาคเหนือถึงภาคใต้ให้แก่คณะกรรมการโปลิตบูโรของพรรคคอมมิวนิสต์ซึ่งมีอำนาจในการตัดสินใจ ทั้งนี้นะครับทางรัฐบาลเวียดนามได้ระบุว่าเส้นทางรถไฟสองเฟสแรกที่จะมีการก่อสร้างจะมีระยะทางรวมกัน หกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร โดยจะใช้เงินลงทุนทั้งหมด สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งคาดว่าจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ และโครงการทั้งหมดจะเสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หรือว่าอีกเกือบๆ สามสิบ ปีข้างหน้า สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงของเวียดนามได้มีการพูดถึงมาระยะหนึ่งแล้ว โดยทางรัฐบาลของเวียดนามหวังว่าจะใช้โครงสร้างพื้นฐานนี้เพื่อรองรับกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศ แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการกำหนดโครงการอย่างเป็นรูปเป็นร่างออกมานะครับ ทั้งจากปัญหาเรื่องเงินทุนที่ยังติดเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายในการร่วมทุนระหว่างรัฐและเอกชน และในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาที่ต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ซ้ำเข้าไปอีก ซึ่งการออกข่าวรอบนี้นะครับ ตามรายงานไม่ได้ระบุถึงรายละเอียดอย่างชัดเจนว่าจะใช้รถไฟของญี่ปุ่นตามที่เคยมีรายงานออกมาก่อนหน้านี้หรือไม่ ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นหมุดเวลาแรกที่รัฐบาลเวียดนามต้องการจะเริ่มก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเส้นทางเหนือใต้ โดยนายกรัฐมนตรีของเวียดนามณเวลานั้น นายเหงียนตันดุง ได้มีการสั่งการให้กระทรวงวางแผนและการลงทุน กระทรวงคมนาคมและการรถไฟของเวียดนาม รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการในเรื่องนี้ โดยมีการคาดหมายณเวลานั้นว่าเส้นทางรถไฟความเร็วสูงสายนี้จะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะฉะนั้นจะต้องมีการเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า หลังจากนั้นนะครับข่าวคราวของโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางเหนือใต้ของเวียดนามก็เงียบไป จนกระทั่งมีข่าวมาอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งหลังจากที่มีการพับโครงการหลายครั้งในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ทางเวียดนามก็ได้กลับมาพูดถึงโครงการนี้อีกครั้งนะครับ โดยครั้งนี้รัฐบาลญี่ปุ่นให้ความร่วมมือในการศึกษา โดยคาดหวังว่าจะมีการขายรถไฟชินคันเซ็นให้กับทางเวียดนาม แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการตกลงกันเป็นทางการแต่อย่างใด โดยการศึกษาในครั้งนั้นนะครับ คาดว่ารถไฟความเร็วสูงที่เวียดนามกำลังจะใช้ จะใช้ความเร็ว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นมาตรฐานของชินคันเซ็น ซึ่งจะทำให้การเดินทางระหว่างกรุงฮานอยถึงนครโฮจิมินห์ซิตี้ใช้ระยะเวลาการเดินทางเพียง ห้า ชั่วโมงเท่านั้น โดยมีการประเมินค่าโดยสารณเวลานั้นนะครับว่าจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงเก้าสิบ ดอลลาร์ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทถึงประมาณ สามพัน บาทนะครับ ซึ่งณเวลานั้นมีการคาดหมายกันว่าโครงการดังกล่าวจะทำการยื่นต่อรัฐสภาเพื่อให้มีการอนุมัติการก่อสร้าง แต่ว่าโครงการดังกล่าวก็เงียบไปนะครับ จนปรากฏข่าวอีกครั้งในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานี้ โดยทางสื่อได้วิเคราะห์ไว้ด้วยนะครับว่าสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของโครงการรถไฟความเร็วสูงที่เวียดนามจะสร้างในครั้งนี้ก็คือ เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ทางการเมือง เพราะนอกจากรถไฟความเร็วสูงจะเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศแล้ว แต่มันหมายถึงการเชื่อมต่อความเป็นปึกแผ่นทางการเมืองของเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ให้เข้ากันมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เอาละครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ซึ่งความคิดเห็นดังกล่าวนะครับ ได้มีการพูดคุยกันในกลุ่มพัฒนาประเทศกลุ่มหนึ่งของชาวเวียดนาม เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ท่านนี้เขาบอกว่า รออีกหนึ่งร้อยปีอาจจะมีความหวัง ความคิดเห็นต่อไปครับ ทำทางด่วนก่อนเถอะ รถไฟความเร็วสูงอย่าพึ่งเลย ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้น่าจะแสดงความคิดเห็นเชิงประชดประชันเล็กน้อยนะครับ เขาบอกว่า เราต้องรีบตามกัมพูชาให้ทัน ซึ่งก็ได้มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับนะครับ ท่านแรกเขาบอกว่า กัมพูชามีคนจีนอยู่เบื้องหลัง อีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้เข้ามาตอบกลับเขาบอกว่า ไม่ต้องไปเดินตามพวกเขาหรอก ให้เดินช้าๆแต่ชัวร์ ยืมเงิน เผาบ้านตัวเอง เสร็จแล้วก็ตกหลุมพรางนี่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวเวียดนามท่านต่อไป โครงการนี้กินเวลานานถึง สามสิบ ปี มันยาวนานเกินไป ถ้าเป็น สิบห้า ปีจะสมเหตุสมผลกว่า ความคิดเห็นต่อไป ด้วยอัตราการเบิกจ่ายของเราณเวลานี้ สามสิบ ปีก็สมเหตุสมผลอยู่ ความคิดเห็นต่อไป รถไฟความเร็วสูงเหมาะสำหรับระยะทาง สามร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตร ไกลกว่านั้นมันสู้เครื่องบินไม่ได้ พอทำเสร็จแล้วค่าโดยสารก็แพงกว่าตั๋วเครื่องบินซะอีก ความคิดเห็นต่อไปครับ กรุณาทำสิ่งนี้ให้เร็ว จะได้กลับไปหาปู่ย่าตายายได้ การบินโดยเครื่องบินใช้เวลานานเกินไป ความคิดเห็นต่อไป จากฮานอยถึงไซ่ง่อนใช้เวลา ห้า ชั่วโมงในระยะทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตร นี่มันดีกว่าการเดินทางโดยเครื่องบิน เวียดนามจะมีประชากรมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนณเวลานั้น การเชื่อมต่อกันของสองเมืองมันจะดีมาก ความคิดเห็นต่อไปครับ คาดว่าน่าจะเป็น ห้าหมื่นเก้าพัน ล้าน แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆ ค่าใช้จ่ายจะสูงขึ้นไปอีก สองถึงสาม เท่า ในมุมมองของฉัน การลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน แผนของโครงการตัวเลขต่างๆทำได้ดีมาก แต่ว่าพอดำเนินการจริงก็จัดการกันไม่ดี ซึ่งมันทำให้เกิดความเสียหายและสิ้นเปลืองมากขึ้น ความคิดเห็นต่อไปครับ ถ้าคุณจะสร้างสร้างแต่ทางเหนือเถอะ ตอนนี้กำลังจะต้องกินรำกันอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ มันไม่ยากที่จะจัดสรร สองพัน ล้านต่อปีต่อเนื่องกันเป็นเวลา สามสิบ ปี ความคิดเห็นต่อไป ฉันขึ้นเครื่องบินเร็วและถูกกว่า รถไฟ สิบ กิโลเมตรที่ทำมานานกว่าทศวรรษ โดยเงินทุนหลายพันดอลลาร์ และตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ ความคิดเห็นต่อไป มันมีการบิดเบือนของเงินที่จะดำเนินการก่อสร้าง นี่ต้องท่วมแน่ๆ ดอกเบี้ยของแม่ก็คือดอกเบี้ยของลูก ความคิดเห็นต่อไปครับ รีบๆทำตอนนี้ซะ จะได้ใช้ในปี สองพันห้าสิบ หวังว่าตอนนั้นเวียดนามคงยกระดับการจัดการและการบริหาร โดยไม่ต้องเพิ่มเติมเงินเข้าไปอีก ความคิดเห็นต่อไปครับ สร้างรถไฟความเร็วสูงไม่ว่าประเทศไหนก็ขาดทุน แต่ว่ามันมีผลประโยชน์ที่มองไม่เห็น มาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านนี้ ก่อนที่จะไปรับฟังความคิดเห็นของชาวมาเลเซียนะครับ ชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าผู้สร้างคือวินกรุ๊ปหรือว่าองค์กรขนาดใหญ่อื่นๆในประเทศ ฉันก็อยากจะสนับสนุน แต่ตอนนี้มันอยู่ในมือของผู้รับเหมาต่างชาติ ฉันคิดว่าคนเวียดนามก็สามารถทำโครงการแบบนี้ได้ ไม่ใช่แค่ชาวต่างชาติเท่านั้นที่สามารถทำงานได้ดี เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นของชาวมาเลเซียนะครับ ซึ่งสื่อของมาเลเซียอย่างเดอะสตาร์ก็ได้มีการลงเรื่องราวรถไฟความเร็วสูงของเวียดนามนี้ แล้วก็ได้มีชาวมาเลเซียได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกัน เดี๋ยวเราไปลองฟังกันสักนิดครับว่าชาวมาเลเซียเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ชาวมาเลเซียท่านแรกนะครับเขาบอกว่า ในขณะเดียวกันมาเลเซียยินดีจ่ายเงินฟรีๆในการยกเลิกโครงการรถไฟความเร็วสูง สิ่งที่น่าตลกก็คือพวกเขาเชื่อว่าการยกเลิกรถไฟความเร็วสูง ยกเลิก อี ซี อาร์ แอล และ เอ็ม อาร์ ที นั้นมันดีต่อเศรษฐกิจ ความคิดเห็นชาวมาเลเซียท่านต่อไปครับ เรามาสร้างรายได้ที่สูงในมาเลเซียกันก่อน เราควรเน้นที่การสร้างธุรกิจ ในกลันตัน ตรังกานู ซาบา ซาราวัก เปอริส และรัฐอื่นๆ และสร้างการขนถ่ายสินค้าด้วยระบบรางและท่าเรือที่ดี ความคิดเห็นต่อไปครับ เวียดนามมีประชากร เก้าสิบ ล้านคน รถไฟความเร็วสูงสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อย คนต่อเที่ยว ความคิดเห็นต่อไป เรามีคนยากจนมากเกินไปที่จะนั่งรถไฟความเร็วสูง และคนจำนวนมากก็มีการศึกษาต่ำ อาจจะมีการสร้างความเสียหายให้กับเทคโนโลยีชั้นสูงที่ต้องมีการใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ความคิดเห็นต่อไปครับ รถไฟความเร็วสูงนี้เป็นของจีน จีนต้องการควบคุมเส้นทางจนถึงยะโฮ แม้ว่าเวียดนามจะต้องการใช้ในภายหลัง พวกเขาก็ต้องจ่ายเงินให้กับจีน มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆจากจีน ความคิดเห็นต่อไปครับ แด่บรรดาผู้ที่บ่นเกี่ยวกับประเทศมาเลเซีย ได้โปรดขอบคุณสิ่งที่เรามี ไม่มีประเทศไหนหรอกที่สมบูรณ์แบบ ความคิดเห็นต่อไป ประเทศอื่นในเอเชียก้าวไปข้างหน้า ยกเว้นมาเลเซียที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง หลังจากประเทศที่เคยเป็นเสือ กลายมาเป็นประเทศที่เสียหายอันดับต้นๆ นี่มันทำให้ประเทศชาติน่าอับอาย และคนทั้งโลกก็หัวเราะ ความคิดเห็นต่อไปครับ จงเป็นเต่าอย่าเป็นกระต่าย ฉันไม่แน่ใจว่านี่เป็นอีกโครงการที่เกี่ยวข้องกับการกู้ยืมเงิน ถ้าคุณสามารถหาเงินได้ภายในประเทศสำหรับโครงการ คุณก็ควรทำมันต่อไป แต่ว่าถ้าหากคุณต้องยืมเงินคนอื่น แล้วคุณจะต้องทำอย่างไร ยกตัวอย่างเช่นเวียดนาม การบริหารประเทศและการบริหารครอบครัวเป็นสิ่งเดียวกัน ดังนั้นไม่ว่าจะสร้างคฤหาสน์สำหรับครอบครัวในขอบเขตของบ้านตัวเองก็ตาม แต่ว่าการทุจริตคอร์รัปชันจะสร้างความเสียหายอย่างไม่มีขีดจำกัดแก่ประเทศและครอบครัว เราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวมาเลเซียท่านนี้นะครับ ท่านนี้ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่า มาเลเซียสร้าง เอ็ม อาร์ ที หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เสียค่าใช้จ่าย ห้าหมื่น ล้านริงกิต คิดเป็นกิโลเมตรละ ศูนย์จุดสาม พันล้านริงกิต แต่ว่าเวียดนามสร้างรถไฟความเร็วสูง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร คิดเป็นกิโลเมตรละ ศูนย์จุดหนึ่งหกเจ็ด พันล้านริงกิต ท่านนี้ก็น่าจะบอกว่า เอ็ม อาร์ ที ของมาเลเซียนั้นมีราคาแพงเกินไป หรืออาจจะบอกว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงของเวียดนามนั้นมีราคาที่ถูกเกินไปก็ได้ ครับผมและนั่นก็เป็นความคิดเห็นของชาวเวียดนามและชาวมาเลเซียที่เกี่ยวข้องกับโครงการรถไฟความเร็วสูงของเวียดนามนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับอย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับ Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ